อย่าเดินเลยอาคารเรียนเก่าหลังหอพักเด็ดขาด โดยเฉพาะหลังสองทุ่ม เสียงพี่ม หก กล่าวเตือนพร้อมสีหน้าจริงจัง เมื่อเมย์นักเรียนใหม่ย้ายเข้ามาเรียนในโรงเรียนประจำแห่งนี้ ซึ่งตั้งอยู่กลางหุบเขา ห่างไกลจากตัวเมือง เมย์คิดว่าเป็นแค่เรื่องเล่าขู่เด็กใหม่ แต่ในคืนแรก เธอกลับฝันเห็นเด็กผู้หญิงในชุดนักเรียนเก่า เดินร้องไห้อยู่ตรงทางเดินมืดๆ พร้อมกับเสียงกระดิ่งเบาๆ ดังแว่วมาไม่ขาดสาย วันต่อมาเธอเล่าให้เพื่อนร่วมห้องฟัง แต่กลับไม่มีใครเชื่อ นอกจากพีทเด็กชายเงียบๆ ที่นั่งมุมห้อง เขาเล่าว่าอาคารเก่าเคยเป็นห้องเรียนเมื่อ สามสิบ ปีก่อน และเคยเกิดเหตุการณ์นักเรียนหญิงคนหนึ่งหายตัวไปกลางดึก ทุกปีในวันเดียวกันจะมีคนฝันเห็นเธอ เมย์เริ่มค้นหาความจริง รู้สึกได้ถึงพลังบางอย่าง ดึงเธอให้เข้าไปใกล้อาคารหลังนั้นมากขึ้นทุกวัน ตอนที่สอง เสียงกระดิ่ง คืนนั้นเมย์ฝันอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่แค่เสียงกระดิ่ง แต่เธอเห็นเด็กผู้หญิงคนนั้นชัดเจนขึ้น ผมยาวปิดหน้า ใส่ชุดนักเรียนสีซีด สวมกระดิ่งเล็กๆที่ข้อมือ เสียงมันดัง กริ๊ง กริ๊ง ทุกครั้งที่เธอขยับ เด็กคนนั้นพูดประโยคเดียวกับเมื่อคืนว่า ช่วยฉันด้วย อย่าให้ฉันถูกลืม เมย์สะดุ้งตื่นในสภาพเหงื่อท่วมตัว มือเย็นเฉียบ เธอรีบเล่าให้พีทฟังในวันรุ่งขึ้น พีทเงียบไปพักใหญ่ก่อนพูดเบาๆ ปีที่แล้วก็มีคนฝันแบบนี้แล้วก็หายตัวไป เมย์ตกใจแต่ความอยากรู้กลับยิ่งทวีคูณ เธอเริ่มไปห้องสมุด ค้นหาข่าวเก่า จนพบว่าเมื่อ สามสิบ ปีก่อน มีเด็กหญิงชื่อลิน หายตัวไปจากโรงเรียนโดยไม่มีร่องรอย ในวันเกิดของเธอเอง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน วันนี้คือวันที่ สิบเก้า เหลือเวลาอีกแค่ สอง วัน พีทกับเมย์วางแผนแอบเข้าไปที่อาคารเรียนเก่า คืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด เพื่อหาความจริง แต่พวกเขาไม่รู้เลยว่า มีคนอื่นกำลังเฝ้าดูอยู่จากหน้าต่างชั้นสามของอาคารนั้น ดวงตาคู่หนึ่ง มืดสนิท เหมือนไม่ใช่ของคน ตอนที่ ยี่สิบเอ็ด คืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน มาถึงพร้อมสายฝนโปรยเบาๆ เมย์และพีทเตรียมไฟฉาย กล้องมือถือ และกระดาษบันทึก พวกเขานัดเจอกันตอนห้าทุ่ม หน้าประตูเหล็กขึ้นสนิมของอาคารเรียนเก่า แน่ใจนะว่าอยากเข้าไป ฉันต้องรู้ให้ได้ว่าเธอเป็นใครและต้องการอะไรจากฉัน เสียงกระดิ่งเบาๆดังขึ้น ก่อนที่พวกเขาจะเปิดประตู ภายในอาคารเงียบสนิท เสียงฝีเท้าดังก้องสะท้อนทั่วทางเดิน ไฟฉายส่องผ่านบรรยากาศฝุ่นเก่า โต๊ะเรียนหักพัง และภาพพระเก่าๆที่หล่นจากผนัง ทันใดนั้น เสียงกระดิ่งดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ใกล้มาก แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ประตูห้องเรียนห้องหนึ่ง เปิดออกเองช้าๆ พีทกับเมย์เดินเข้าไป และพบสิ่งที่เหมือนถูกจัดวางไว้ โต๊ะเรียนตัวหนึ่งมีสมุดปกหนังสือเรียนยุคเก่าวางอยู่ เปิดค้างไว้ที่หน้าที่เขียนด้วยลายมือสวยงาม ฉันไม่อยากตาย หนูไม่ได้ทำ หนูไม่ได้ฆ่าใคร เมย์กำลังจะหยิบสมุดเล่มนั้นขึ้นมา แต่อยู่ๆ อุณหภูมิก็ลดฮวบ เงาร่างหนึ่งลอยผ่านผนังด้านหลังช้าๆ ดวงตาแดงฉานมองตรงมาที่เธอ เสียงกระดิ่งดังใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามา และเสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นในหูของเมย์ เธอเหมือนฉัน ใช่ไหม